เอาเอาจมูกมันนั่นมาแปะหน้าไปนี้แล้วตาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็สวยไม่เข้า
แต่แต่อายุแต่อายุมากกว่าเยอะ
ตัวประกอบสวยสวยมากเลยค่ะ
เออ
อ๋อนี่เขาเป็นเอ็กซ์ต้าให้ด้วยเหรอ
เออ ใช่มัน มันมีสองคนที่แบบว่าต้อง present เพิ่มรักยมมาดิ ก็ present หมดเลยครับ
มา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 
อ๋อรักยอมรักยอม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนช่วยเขินอายนิดนึงได้ไหม
เมื่อกี้ถามดิวนะว่าจะเรียกใครออกมาเนี่ยเขาจะอายกันหรือเปล่า
เออ
ไม่มีทาง ไม่มีทางหายังนี่หายัง
ยืนยืนด้วย
เออ
ยืนยืน ทีมงานรักยมทำ
เธอทำเธอทำเธอจะต้องชดใช้ สี่แสนแปดจ้ะ
โธ่
เอาเลยเอาไปเลย
ได้เลยจะให้เขามาทำอะไรให้
สู้ตายค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอามา
เต้นนางฟ้าสิ
แต่เลยเหรอ
เออ
เออนางฟ้า
ใน เอ็ม วี ไปทำอะไรกันบ้างใน
มาตรงนี้ตรงนี้กว้างๆหน่อย
เอ็ม วี ไปทำอะไรกันบ้าง
บอกว่าสองคนนี้แหละเป็นนางฟ้าแล้วเนี่ย
ใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี ทำอะไรกันบ้างโชว์หน่อยโชว์ดูหน่อย
ไปเดินไปเดิน
อ่ะ ไปเดิน
อ้าว
อย่างเดียวค่ะ
แล้ว
แล้วก็
อ๋อ
อ่าอ่ามันต้องมีท่านโชว์
ทีหลังนะ
มีตอนกรีดมีตอนกรีด
ครับผม
คุยเซ็นผม
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ลักษณะ ลักษณะผมรู้ลักษณะเหมือนนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วใส่หมวกกันน็อกมา
ฉัน ฉันรู้แล้วล่ะว่าผมเป็นแฟนคลับเขา
มันจะเดี๋ยวเขาหัวยุ่งอย่างนี้เหรอ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา
บ้าน่ารักจะตายอ่าเมื่อกี้อยากจะโชว์อะไร
อ่ะกรีดกรีด
กี้มีอะไร
กรีด
กรีดทำไม
ยิ้ม
ในในมิวสิกทำอะไรเออ
เออมิวสิกทำอะไร
ใน music ก็มีเดินแล้วก็มีกรีดแล้วก็กระโดดกระโดด
เต้น
เดี๋ยว
อ่าสามอย่างพร้อมเดิน
เออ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  ให้หมดจัดมาให้หมด
สามสี่
อ่ะเดินนะเดิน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 
ครับผมเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยกระโดด
อ่ะ
ยากยากเนาะ
เฮ้ยกระโดด
อ่ะ
กรีดสิคะกรีดกระโดดกระโดดสีต้าอยู่ตรงกลาง
อ่าลองดู ครับผม
อ่ะสีต้าเดี๋ยวสีต้า
รู้สึกว่าไม่เห็นภาพยังไงก็ไม่รู้อ่าลองดูลองดูหน่อยลองดูหน่อย
ก็ทำเป็นคุณสีต้าที่เป็นสีต้า
ครับผม อ่าอ่า
อยู่ในตู้นะ
คุณสี
คุณสีต้าก็กรีดครับสีต้ากรีด
สีต้าก็กรี๊ดหนี
สีต้ากรีดหน่อยไปครับ
เขากลัวหนูหรือเปล่า
น่ารักกันตาย
ไม่ไม่ตรงกระโดดแล้วเหยียบเท้า
ไปพลาดไปพลาดเอาเอาขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วย
แรงอ่ะ
โอ้นะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูเพลงนี้ด้วยครับ
ครับเดี๋ยวมีช่วงท้ายเดี๋ยวให้ดูกันนางฟ้านางฟ้า
ใช่แล้วเพลงนี้รู้สึกไม่มีอะไรเลยสมัย
รู้สึก
ยาก
อยู่
ผมดีใจครับ
อืม
รู้สึกว่าเออมันเกินความฝันของเราที่มาถึงจุดนี้
อืม
คือ มันเป็นความฝันน่ะที่แบบว่าไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่า
ครับผม
แต่ความหวังของเราหวังไว้แค่ว่าได้มีเพลงเพลงหนึ่งเป็นของตัวเองแค่นั้น
ขอแค่เพลงเดียวเราก็รู้สึกดีใจแล้วแต่ตอนนี้มีถึงสิบเพลง
ใช่เรารู้สึกดีใจแล้ว ใช่ครับ
โอ้โห
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งมากครับ
คนนั้น
คือตามฝันจริงๆอ่ะนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวแนะนำแล้วก็โปรโมทเลยดีกว่าพรุ่งนี้จะวางแผงแล้ว
ครับ ก็ยังไงก็ยังกล้องไหนครับกล้องนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากแล้วกันนะครับผมอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวครับเป็นอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของผมเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะถ้าเกิดอยากลองฟังเพลงของผมดูเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมาฟังกันได้ครับผมหรือว่าถ้าเกิดไม่มีโอกาสไปซื้อนะครับผมดอกจันสี่สองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับผมสิบเพลงเลยครับได้ไปฟังกันแน่นอนครับ
อ่า
ใช่
และเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรที่จะได้ไปเจอเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดน่าจะเป็นการโปรโมทเดินสายโปรโมทมากกว่าครับตอนนี้เป็นช่วงงานโปรโมทอะไรพวกนี้
ครับ อือฮึ
ก็ช่วงนี้ไม่แน่แต่ละภาคอาจจะได้เจอกันดูก็ได้
ใช่
ติดตามเช็คคิวยังไง
เออ
ติดตามเช็คคิวยังไงก็
มีเว็บไซต์มี Facebook มี
มีถ้าจะมีถ้าถ้าหลักๆเลยเหมือนกับศิลปินทั่วไปก็คือศิลปินของทุกคนของแกรมมี่นะก็คือ gmember dot com
อ๋อเข้าไปที่นั่นได้ member
เข้าไปให้ G-member ก็จะมีรายชื่อของ The Star อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดจะเข้าไปเว็บส่วนตัวก็จะมีสองเว็บครับผมคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท ดิวเดอะสตาร์ ห้า ดอท คอม ครับ
ดิวเดอะสตาร์ห้า
สอง
D E W เดอะสตาร์ห้าเลย
ใช่ครับ
ครับ
และดิวกัสโซ่สะกดไง
D E W G U S S O ครับ
อยู่อ๋อคัสโซคัสโซ
โอเค
โซ
คัสโซ
ครับผม
อ่ะอัปเดตกันได้เนี่ยอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรามากดิวเดอะสตาร์ครับผม
ครับ
ครับผมเราจะส่งท้ายเบรกนี้ด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ นั่นเองนางฟ้ากันนะครับวันนี้ขอบคุณดิวด้วยนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับดิวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับดิวทำดี
ครับผม
แย่
วันนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้ไปหาซื้อมากันมาฟังกันกับอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวแต่ตอนนี้การฟ้ารออยู่ครับ
โอ้
ห้านาทีครับ
ห้านาที
ห้าบอล
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่คนเหลืออังกะลุง ขอบคุณมากดิวขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
ดูรักโยกได้ไหมคะ
รู้สึกว่าไอเนี่ยจะร้องเพลงนะถ้าร้องก็ห้านะ
มันโล่ง
ที่จะบอกว่าคนที่ชื่อ
อยากกินไอติมอ่ะ
ที่เป็นพี่เขาน้องฝ้ายที่ทำงาน
นี่มานี่เป็นไม่เคยกิน
น้อง
ไอ้นี่ก็คุกกี้กับเบเกอรี่ ขอดื่มนมเติมพลังหน่อยนะ เพราะว่าท้องแบบปิ่นเกล้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเอง
อ้าวทำกันไป
ไปกล่อง รู้ว่าไปซื้อพรุ่งนี้
ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ที่ได้มาเมื่อกี้
เขาก็มี เขาเจอมาเก้าแผ่น
จริงป่ะ
ถ่ายด้วยได้ไหมอ่ะ ชอบ ใช่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขาไม่มีอย่างนี้อ่ะ
ชอบหัวโล้น
เพราะว่าที่บอกว่าจะมีจะมีคลิปรายการลงตลอดเลยค่ะ
เก่าที่เป็นแบบว่าเด็กล็อกอะชอบเป็นติดมากกว่า อันนี้แบบว่า เป็นแบบว่าเป็นกระแส
ถ้าซื้อข้างล่างจะได้อันนี้หรอ
ลาวิลล่า แล้วปีนี้นะคะโตโน่
ไปก่อน
ได้ค่ะ ดาวเลยให้เซนเตอร์มีมาตอนนี้สามรอบอ่ะ
หมดแล้ว
ใช่
นี่ก็หมดแล้ว
นี่หมดแล้วเราสั่งออเดอร์มาใหม่สองร้อยได้พรุ่งนี้ มีคิดแต่ตอนจะร้องเพลงไหม